สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็ดตัวอย่างไรให้ไข้ลดนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้จัดทำโดยนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลารุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูอุณหภูมิร่างกายปกติกันค่ะ โดยจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส หากมีอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ให้เน้นดูแลเช็ดตัวลดไข้ และที่สำคัญ หากมีอุณหภูมิร่างกายมากกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไป ให้กินยาพาราลดไข้และเช็ดตัวลดไข้ร่วมด้วย หากอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ให้รีบเช็ดตัวบวกกับกินยาลดไข้และรีบนำส่งโรงพยาบาล เนื่องจากเด็กอาจเกิดภาวะชักจากไข้สูงได้ หลังจากทราบอุณหภูมิร่างกายแต่ละช่วงที่เหมาะสำหรับการเช็ดตัวไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเช็ดตัวลดไข้กันค่ะ ไปดูกัน หนึ่ง กะละมังหนึ่งใบไว้สำหรับใส่น้ำเช็ดตัว สอง ผ้าผืนเล็กจำนวน สองถึงสาม ผืนไว้สำหรับซุกตามซอก และ สาม ผ้าผืนใหญ่หนึ่งผืนไว้สำหรับเช็ดตัวเด็กให้แห้ง น้ำจะใช้เป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำอุณหภูมิห้อง หากมีอาการหนาวสั่นให้ใช้เป็นน้ำอุ่น หลังจากนั้นให้ปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศเพื่อเป็นการลดการพาความร้อนและลดการหนาวสั่นขณะเช็ดตัว จากนั้นให้ถอดเสื้อผ้าออก การเช็ดตัว ขั้นแรกให้นำผ้าผืนเล็กชุบน้ำบิดหมาด หลังจากนั้นนำมาเช็ดให้ทั่วบริเวณใบหน้าของเด็กค่ะ จากนั้นใช้ผ้าขนหนูอีกผืนพักไว้บริเวณหน้าผากและบริเวณซอกคอ สามถึงห้า นาทีเพื่อเป็นการระบายความร้อนออกจากร่างกายนั่นเองค่ะ สอง การเช็ดลำตัว ใช้ผ้าผืนเล็กชุบน้ำให้ชุ่ม จากนั้นนำมาเช็ดบริเวณลำตัว โดยลูบเข้าหาตำแหน่งหัวใจทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง สาม การเช็ดบริเวณแขน โดยใช้ผ้าชุบน้ำลูบไปที่แขนทีละข้างจากบริเวณปลายแขนเข้าหาหัวใจ จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำพักผ้าไว้ที่บริเวณข้อพับซอกรักแร้ประมาณ สามถึงห้า นาที สี่ การเช็ดบริเวณขา โดยจะใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดลูบไปบริเวณที่ขาทั้งสองข้าง เริ่มจากบริเวณปลายขาเข้าหาหัวใจ จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำพักไว้ที่บริเวณใต้เข่าซอกขาหนีบ สามถึงห้า นาที ห้า จะเป็นการเช็ดบริเวณลำตัว โดยจะจับให้ผู้ป่วยนอนตะแคงใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดบริเวณลำตัวโดยเริ่มจากบริเวณต้นคอเข้าหาหัวใจ คำเตือน หากขณะเช็ดตัวมีอาการหนาวสั่นให้ควรรีบหยุดเช็ดตัวทันที เนื่องจากอาการหนาวสั่นจากการเช็ดตัวจะทำให้ยิ่งมีไข้สูงขึ้นได้นั่นเอง และที่สำคัญควรเปลี่ยนผ้าชุบน้ำบ่อยๆ ทุกๆ สองถึงสาม นาที และควรเปลี่ยนน้ำในกะละมังบ่อยๆ
ทุกๆ สิบถึงสิบห้า นาที
เพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิของน้ำให้อุ่นคงที่ตลอดเวลา
ควรใช้เวลาเช็ดตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
หลังจากที่เช็ดตัวเด็กเสร็จเรียบร้อย ควรซับตัวเด็กให้แห้ง และควรเลือกใส่เสื้อผ้าที่เบาสบาย ไม่หนาเพราะจะทำให้เป็นการเพิ่มความร้อน ที่สำคัญมากๆ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้แป้งฝุ่นโลชั่น หลังเช็ดตัวลดไข้ เพราะแป้งฝุ่นโลชั่นจะทำให้ไปอุดตันรูขุมขน ทำให้การระบายความร้อนออกได้น้อยลง หลังจากที่เช็ดตัวลดไข้ ควรที่จะติดตามอุณหภูมิร่างกาย ทุกๆ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง หากพบว่ายังมีไข้หรือไข้ไม่ลด สามารถเช็ดตัวซ้ำได้ทันที ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกท่านสามารถเช็ดตัวลดไข้ได้อย่างถูกวิธี และดูแลบุตรหลานหรือคนที่รักได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณค่ะ